วันนี้ไปกรุงเทพแบบกระทันหันมากค่ะทุกคน คือเราไปแค่วันเดียวแล้วก็กลับเลยค่ะ แทบจะไม่เรียกว่าไปเที่ยวเลย นั่งรถจากตากไปกรุงเทพเนี่ยก็ใช้เวลาไปแล้วประมาณ 12 ชั่วโมง และแล้วตอนนี้เราก็ไปถึงที่หมายของเราแล้วค่ะ นั่งรถจนปวดตูดกันเลยทีเดียว พอไปถึงเนี่ยเราก็รีบไปเช็คอินที่โรงแรมเลยค่ะ สิ่งแรกที่มากรุงเทพเราอยากกินมากก็คือโอกระจู
นี่นะคะทุกคน โอกระจู ได้กินสักทีนะ แต่เราไม่รู้ว่า ของอะไรของใคร แต่ก็สั่งมากินเนาะ โอกระจู200 กว่าบาท อืม อืม ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่มีแบบ เป็นอันนี้มาให้ แต่แบบ อร่อย อร่อย กินยังไงหมดอะแท่งใหญ่ขนาดนี้
ตอนเรามาถึงที่โรงแรมเนี่ยก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ขี้เกียจออกไปข้างนอกแล้วก็เลยสั่งของมากินข้างในนี้ดีกว่าค่ะ ตัดภาพไปตอนเช้าของอีกวันเลยค่ะ ตอนนี้เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลงไปกินอาหารเช้าของโรงแรม แมวของเจ้าของโรงแรมน่ารักมาก เจ้าของโรงแรมเขาเป็นคนต่างชาตินะทุกคน น้องคือเชื่องมากไม่ดุเลย ให้อุ้มด้วยน่ารักสุดๆไปเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปในกรง
ฮันแน่ไม่ต้องเดาเลยค่ะว่ารอบนี้เรามากับใคร ด้วยความว่าเจ้าของเขาเป็นคนต่างชาตินะคะ อาหารเช้าของโรงแรมที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอาหารประมาณนี้เลยค่ะ ถามว่ากินเป็นกับเขาไหมก็ไม่เป็นเลยค่ะ ที่แย่ไปกว่านั้นคือพนักงานเขาเป็นคนต่างชาติด้วย เกือบจะไม่ได้กินอาหารเช้าละไหมเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่สมุทรปราการ เพื่อไปทำธุระนะคะ เราไปทำธุระแค่แป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นยังพอมีเวลาก็เลยเอาเวลาไปเที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้เวลาเราออกไปไหนเราจะชอบแต่งตัวที่มันสบายที่สุดค่ะ ไม่ค่อยชอบแต่งแบบอึดอัด จนก็มีคนทักเข้ามาว่าทำไมเราไม่ลองแบบแต่งประมาณนู้นบ้าง แล้วก็ซื้อชุดแบบนั้นมาใส่บ้าง แต่เอาจริงๆพอเราไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยเรารู้สึกแค่ว่าอยากใส่ชุดที่มันแบบสบายตัวที่สุดก็พอแล้วค่ะเนี่ยอย่างวันนี้เราจะไปเช่ารถกอล์ฟแล้วก็ไปเที่ยวเมืองโบราณ ก็เลยเลือกใส่ชุดที่แบบใส่สบายตัวที่สุดแล้ว ที่เราเลือกมาเที่ยวเมืองโบราณเนี่ยเพราะว่าเราเหลือเวลาแค่อีกไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะเดี๋ยวก็จะต้องกลับตากแล้วและในเมืองโบราณเนี่ยมีหลายอย่างให้เราเข้ามาเรียนรู้เยอะมากโอ้โหแค่เข้ามาไม่กี่ที่นะคะวัดเขาสวยมาก มุมนี้คือเหมือนในหนังเลยค่ะทุกคน วัดข้างหลังคือเหมือนภาพวาดเลยค่ะแต่ข้างหลังคือไม่ใช่ภาพประกอบนะทุกคนเป็นวัดจริงๆเลยค่ะ ในเมืองโบราณเนี่ยจะมีแค่1หรือ2ที่นะคะที่จะเป็นสถานที่จริงนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกวัดจำลองแล้วก็จะเป็นสถานที่จำลองสักส่วนใหญ่ค่ะเราสองคนเนี่ยขับรถก็ไปหลงมั่วกันหมดเลยค่ะเขาจะมีแผนที่ให้ด้วยนะทุกคนแต่เราสองคนคือแบบไปกันมั่วมากแล้วนี่คือไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้อันนี้จะเป็นแบบถ้ำผีนะคะข้างในก็จะแบบมีผีต่างๆเยอะเลยค่ะคือเราไม่กล้าเข้าไปนะทุกคนคือมันหลอนมาก ตอนแรกแฟนเราเป็นคนขับรถกอล์ฟนะคะแต่เราบอกว่าเดี๋ยวอยากจะลองขับบ้างหลังๆมาคือขับคนเดียวเลยค่ะขับสนุกมากรถกอล์ฟเนี่ยมันจะมีความเหมือนรถไฟฟ้าค่ะมันจะขับง่ายแต่ถ้าเป็นรถแบบมีเกียร์เนี่ยเรายังขับไม่ค่อยคล่องนะคะที่เราขับรถไปเจอน้องช้างเนี่ยคือขับมั่วนะทุกคนไปขับไปยังไงไม่รู้หลงเข้าไปเจอน้องช้างค่ะไหนๆก็มาเจอน้องช้างเรามาให้กล้วยน้องช้างสักหน่อย
อู้จงชัยอู้
บางมุมเนี่ยน้องก็น่ารักนะแต่แบบก็แอบน่ากลัวอยู่นิดนึงอ่ะเราเป็นคนที่กลัวสัตว์ตัวใหญ่นะทุกคนแค่เป็นวัวแบบธรรมดาเนี่ยเราก็กลัวมากแล้ว
เล่าเลย
ในคลิปเราบอกกับแฟนว่าเรากลัวเดี๋ยวช้างมันจกหัวเราค่ะบอกให้แฟนถ่ายรูปให้แต่นั้นเนี่ยดันกดปุ่มวิดีโอค่ะก็เลยได้มาแบบที่เห็นเลย สถานที่อันเนี้ยเราเห็นคนใน TikTok ถ่ายกันเยอะมากแต่พอไปเห็นสถานที่จริงเนี่ยมันเล็กกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยค่ะแต่ก็นะมันก็เป็นสถานที่จำลองอาจจะให้ใหญ่แบบที่คิดก็ไม่ได้ส่วนตรงเนี้ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยมากแต่ตอนเนี้ยเวลาของเราสองคนเนี่ยใกล้หมดแล้วค่ะเลยไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นก็ขับรถไปคืนเขานะคะทุกคนเพราะว่าค่าเข้าแพงมากเข้าเมืองโบราณมายังไม่ได้บอกเลยว่าค่าเข้าเนี่ยเท่าไหร่ตอนนี้ค่าเข้าเมืองโบราณสมุทรปราการเนี่ยประมาณคนละ400 บาทนะคะราคานี้เนี่ยสำหรับคนไทยนะราคาของคนต่างชาติก็อีกราคานึง
นี้เรามาเที่ยวที่ เมืองโบราณ ที่นี่สวยมากแล้วคนก็เยอะมากค่าเข้า400 บาทนะทุกคน ก็สมกับ การที่เข้ามาอยู่นะคะ นี่ วัดข้างหลังเนี่ย โอ้วัดนี้สวยมาก นะ
และการมากรุงเทพในครั้งนี้เราได้ลองนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกด้วย
คือการขึ้นรถไฟฟ้า ครั้งแรก เป็น
เป็นการนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกที่งงๆ แต่ก็พองูๆ ปลาๆ ไปได้ค่ะ ขั้นตอนการซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถไฟของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยยากนะ เราว่าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็นั่งได้ ถึงแม้การนั่งรถไฟฟ้ามันจะไม่ค่อยมีรถติด แต่เราว่ามันก็แอบนานเหมือนกันนะ แต่เรื่องความสะดวกเนี่ยเราว่าสะดวกสบายแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน ตอนที่เรามาเนี่ยเราจองทั้งตั๋วไปกลับนะทุกคน แต่ตอนที่เราจะกลับเนี่ยเราตกรถค่ะ ขึ้นรถไม่ทัน ก็เลยต้องได้ซื้อตั๋วใหม่อีกทีค่ะ เสียตังค์ไปอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดีกว่าที่ต้องได้อยู่ที่นี่ หลังจากนี้เราก็นั่งรถยาวๆไปอีก 12 ชั่วโมงเพื่อไปถึงบ้านนะคะ การไปกรุงเทพในครั้งนี้เหมือนเราแค่ไปแบบทำธุระค่ะ แทบจะไม่ได้ไปเที่ยวเลย คลิปนี้เราก็ขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย